ซีซั่นสองเป็นยังไงบ้าง
ก็
คู่เราอ่ะ
รู้สึกว่าอ่าพูดถึงเรื่องประสบการณ์ก่อนแล้วกันครับ คือเราทั้งสองคนอ่ะคุยกันตลอดเวลาแล้วก็ตื่นเต้นกับซีซั่นสองมากเพราะเรารู้สึกว่าซีซั่นสองมันมีเนื้อหาที่มากขึ้นมันคลายปมหลาย ๆ อย่างที่มันคาไว้อยู่ในซีซั่นแรกและที่สำคัญมันพิสูจน์การแสดงของเราไปอีกขั้นหนึ่งด้วยเพราะว่ามันมีเนื้อหาที่เขาเรียกว่าดราม่าขึ้น จริงจังขึ้นเลิฟซีนแบบ
เออ
แบบ
พัฒนาพัฒนาเรื่องความรักของเราคู่เราเป็นยังไงคิมอน
ผมว่ามัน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 ก็จะไต่ระดับขึ้นไปนะครับในซีซั่นหนึ่งเนี่ยมันด้วยความที่เราเป็นเรื่องราวที่ดำเนินไปว่าจีบกันจีบกันมีอุปสรรคเล็กน้อยแล้วก็ตกลงเป็นแฟนกันตอนจบซีซั่นหนึ่งทีนี้มาเป็นซีซั่นสองเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวของความรักที่เป็นแฟนกันแล้วแหละแล้วมันก็จะมีปัญหามีเหตุการณ์อื่นๆที่เข้ามา
ใช่ครับ
ผมมองว่าจริง
ใช่
ๆ แล้วเนี่ยการการไล่ระดับของการเนี่ยมันไม่ได้ยากหรอก แต่ว่าสิ่งที่ยากที่สุดอะผมมองว่ามันเป็นการที่ในเมื่อซีซั่นหนึ่งอะเราทำให้แฟนๆอะชื่นชอบคู่เรา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำต่อไปการที่ทำให้คนชื่นชอบแล้วชื่นชอบชื่นชอบต่อไปเนี่ย
ใช่
เออมันก็มันมันก็ยาก แต่เราเราก็ทำมันได้
ใช่ครับ
เราคิดว่าโอเคแฟนๆน่าจะชอบนะครับ
แบบดราม่าเหรอคะมันแบบดราม่าเยอะขนาดไหน
เออมันจะหน่วงไหมคะซีซั่นนี้
เราว่ามันเหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่ารถไฟเหาะทางอารมณ์มากสำหรับซีซั่นเนี้ย
เราไปหอทางลงเออ
รถไฟเหาะทางอารมณ์
มันวิวเหรอครับมันวิว
มันมันมีทั้งวิวมันมีทั้งเหวี่ยง
เออ
อะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่า คือพอมันด้วยความที่ว่าตัวละครมันเป็นแฟนกันแล้วอ่ะความรู้สึกของความเป็นแฟนคนเป็นแฟนกันอ่ะมันละเอียดอ่อนมากกว่าคนที่กำลังจีบกันอยู่เพราะฉะนั้นน่ะซีซั่นเนี้ยมันจะพยายามทำให้เห็นจุดนี้ของมาร์กิตมากๆว่าความละเอียดอ่อนของคนที่มันเป็นแฟนกันอ่ะมันเป็นยังไงบ้าง
เออ
ใช่ครับ แล้วก็ตัวละครอ่ะผมชอบตรงที่ว่าบทซีซั่นเนี้ยมันมีความเป็นมนุษย์มาก คือไม่มีใครเป็นคนดีดีเลยครับ
ใช่ ใช่ครับ
มันจะมีความเห็นแก่ตัวเล็กๆของตัวละครอยู่ ซึ่ง
ใช่
น่าสนใจและน่าดูครับ ดูแล้วน่าจะอินตาม
ครับผม
love scene love scene เยอะ
แฟนๆก็น่าจะคาดหวังว่า
เออ
เลิฟซีนอะผมชอบมาก
อ่ายังไงอ่าทำไมถึงชอบ
อ่ายังไงอ่ะยังไงเออ
เพราะว่ามันมันเล่าให้เหมือนเรื่องที่ผมเคยดูอ่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าคู่คิมมอนคอปเตอร์เนี่ยเราถ่ายซีรีส์กันมากี่เรื่องเราไม่เคยเล่นเลิฟซีนเลย
อ่า
อ่า
แม้แต่ซีซั่นหนึ่งก็เกือบ
ไม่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 เลิฟซีนนะเคยเล่นแต่ไม่เคยเล่น make love
อ่านี่เราที่ขั้น
อ่าเลิฟ
นั่นคือ
เลิฟเหรอ
ซีนเลิฟถ้าถ้าแค่จูบกันสวยๆอ่ะมันแค่แบบ kiss scene
make love เหรอ อ่า อ่า
แต่เลิฟซีนก็คือบนเตียง
อ่า
หรือระเบียงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
คือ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 
ซี
คือมีได้ไม่มี
ซั่นนี้มีระเบียงด้วยเหรอครับ
เออไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้
โอ้ ไปทั้งบ้านอ่ะวิ่งตั้งแต่ลานจอดรถขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์เข้าตึก
ลานจอดรถอ่ะขึ้นลิฟต์ได้ห้องน้ำออกมาไประเบียงห้องครัวต่อด้วยเออ
อ่า
ไม่เคยเบรกแต่ตอบต่อ
เออ
ไม่เบรกไม่เบรก
ไม่เบรกไม่เบรก
แค่หนังเอวีแล้ว
แปลว่าคุณตัด เยอะสุดๆสำหรับเรา สองคนเหมือนกันไหม
ผมว่ามันท้ามันท้าทายแหละ
มันท้าทาย
อะไรที่เราไม่เคยเล่นน่ะเราเรามีความสุขทุกครั้งที่ได้ลองดูนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆนะครับผมหลังจากที่ได้ลองเข้าฉากเลิฟซีนกันแล้วก็
ใช่ครับ
มองหน้ากันไม่ค่อยติดนะครับ
เอามัน มันเออมันไม่ง่ายขึ้นหรอพอสนิทกันแล้วมันไม่ง่ายขึ้นหรอ
ไม่หรอกมัน มันไม่ใช่มันไม่ง่ายขึ้นที่ว่าง่ายขึ้นอ่ะคืออย่างเงี้ยปึ๊บปั๊บอย่างเงี้ยอันนี้ง่ายแต่ว่า
อ่า
ให้มาเล่นแบบว่า
นัวเนีย
โรเนีย
อ่านัวเนียนัวเนีย
เออโนเนียโนเนีย
เออ
มันจะมีความแบบเขินมากกว่า
อ่า
คือเฮ้ยเราแบบเฮ้ยเฮ้ยยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยแล้วจู่ๆวันหนึ่งแบบ
เออ
น้ำลายมันมาขมกันนะ เออมันมันก็โหดอยู่มันก็โหดทางความรู้สึกเราอยู่แต่ว่าด้วยความเป็นนักแสดงเราก็ต้องก้าวผ่านมันไปให้ได้แหละเออ
พี่พี่เคยได้ยินคำนี้เปล่าว่าใครรู้สึกก่อนมักจะเป็นคนแพ้
เออ
เออนี่นี่เล่นเลิฟซีนหนักๆน้ำลายผสมกันผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ
เออทำไมคะเออทำไมคะเออ
เอาแล้วผมฉีกกระดาษอะไร
<laughs>
อ่ะ
แล้วเสียกระดาษทำไม
ไอ ทำไมเหรอครับทำไมคำถามมันตอบได้ด้วยเหรอ
เออ
เออทำไมเรารู้สึกก่อนอ่ะ
มองหน้ากันไม่ติด
เออ
เออทำไมอ่ะ
เอออ่ะคอปเตอร์จะวิ่งเหรอ
ผมอินแหละผมอินแหละตรงๆว่าผมอินผมต้องยอมรับเลย ไม่ได้บอกกับคอปเตอร์เลยเนี่ยเพิ่งบอกก็คือ
อุ้ย โอ้ย
ผมรู้สึกว่าแบบเออเออเออเราเข้าใจความรักแบบนี้มากขึ้นด้วยแหละอืมรู้สึกว่าเออเออมันก็ ถ้าเอาตรงๆนะพูดได้ปะวะ
เออ พูดได้ดิพี่
พูดเลยพูดเลย
ก็จริงๆแล้วอ่ะ มันก็โอเค
โอเคกับคนโอเคกับคนนี้
ฮะ
โอเคกับคนนี้หรือโอเคกับความรู้สึกนี้ moment นี้
โอเคคนนี้หรือโอเคกับความรู้สึกนี้
ไม่ไม่โอเคกับการแสดงว่ามันตอนแรกอะเราคิดวิตกเราเราคิดวิตกว่าเฮ้ยหุ่นเราจะทำได้ไหมการจูบแบบดูดดื่มกับผู้ชายเนี่ยเราจะสามารถผ่านไปได้หรือเปล่าจิตใจเราจะโอเคไหมเราจะทำใจให้ไม่ขำได้ไหมทำใจให้ไม่นู่นนั่นนี่ได้ไหมแต่ถ้าเราผ่านมาได้มันรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้ยากนี่นะ
อ่า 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 เออ อ่าดีนะว่ารีบเคลียร์ก่อน
ความเป็นนายเอกของเราขนาดไหนเจอ
คือเรื่องของความยากอย่างเงี้ยคือเรื่องแบบทาง physical กายภาพการแบบเล่นเลิฟซีนอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่า คนเป็นนักแสดงเนาะมันต้องปรับตัวแล้วก็ต้องทำแต่ละฉากให้มันได้ตามที่ผู้กำกับต้องการอยู่แล้วซึ่งเราสองคนก็ทำการบ้านอย่างหนักหน่วงมากในในทางการแสดงนะอะไรเงี้ยก็คือเราทำการบ้านกันทุกๆซีนตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าทุกๆครั้งที่เราได้ถ่ายทำด้วยกันเนี่ยมันมันค่อนข้างจะแบบไปไวแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบเออมัน flow มากๆเลยอะไรเงี้ยครับ
แต่การเป็นนางเอกมันต้องใส่ความเป็นผู้หญิงเข้าไปหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย
มีครับคือตอนที่แบบว่าเล่นฉากอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะมีบอกว่าให้เหมือนกับใส่จริตจักร้านความแบบอ่อยผู้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่
เออ
เออ
า
แล้วเราเอาจริตตรงนี้มาจากไหนคอปเตอร์
เธอ <laughs> หลอกหลอก
ไม่ทำให้เธอดูเหรอ
ไม่คือเรารู้สึกว่าเรื่องพวกนี้มันก็แบบ มันก็ศึกษากันได้แหละมันมันมีมันมีแบบว่าหลายๆ reference ให้ดูเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับมี
reference reference อ่า
reference ให้ดูเยอะมากครับ
แล้วรู้สึกยังไงว่าที่เราเล่นแล้วคนอินจริงๆว่าเราเป็นแฟนกันจริงๆอ่ะเขาอินอ่ะ
ก็ถ้าสมมุติว่าเราเล่นแล้วคนอื่นอินว่าเราเป็นแฟนกันจริงๆได้ก็แปลว่าประสบความสำเร็จครับผมก็รู้สึกว่าเออเออการแสดงของเรามันประสบความสำเร็จระดับ
ใช่
แต่เราก็เผลออินกันเองไง
คือตอนตอนตอนทุกครั้งที่เข้าฉากกันอ่ะพี่เราจะใช้วิธีนี้ ผมอะผมผมอะผมย้ายผมเดินแล้วไปคอปเตอร์ เราเป็นแฟนกันนะอะไรอย่างเงี้ยก่อนเข้าฉากอ่ะ
เออ
เออ
แล้วพอเข้าฉากไปอ่ะเราก็ต้องเล่นให้มันเป็นแฟนกันจริงๆก็คือ
ใช่ใช่
ก็คือคุยกันก่อนเข้าฉากแล้วคอปเตอร์ให้เดี๋ยวเป็นแฟนกันแป๊บนึงนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราจะได้แบบว่าเข้าฉากกันไปแล้วมันจะได้ ให้มันเหมือนที่สุดอ่ะซึ่ง
ใช่
ผมเชื่อว่าด้วยความที่ความรู้สึกข้างในเราอะเราเล่นกันเป็นแฟนกันจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นผมผมคิดว่าคนดูก็จะเชื่อว่ามันเขาเราเป็นแฟนจริงๆ
ใช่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 
เรียกที่รักที่ที่ที่รักที่รักบ่อยๆที่เผลอ
อะไรนะครับ
เรียกที่รักที่รักกันบ่อยๆเผลอบ้างไหม
เออเผลอใจไหม
คือจริงๆอ่ะคำว่าที่รักมันเป็นคำสำคัญมากสำหรับตัวละครมาร์กนะ
อ่า
คือสำหรับตัวละครเราด้วยคือเราเป็นกิจเนี่ยมันเป็นคนที่มันขึงขังมากมันไม่ค่อยแสดงอารมณ์ความรู้สึกกับใครและการที่มันจะหวานใส่ใครสักคนเนี่ยแปลว่ามันต้องแบบพิเศษมากจริงๆอะไรเงี้ยจริงๆนะจะบอกว่าซีซั่นเนี้ย มันยากมากที่จะได้ยิกิจพูดคำว่าที่รักมันยากมากแต่พอได้พูดแล้วมันจะฟินมาก
ใช่เพราะฉะนั้นมันไม่ได้บ่อยครับมันไม่ได้บ่อยจริงๆที่เรายกมาก็คือยกมาเล่นๆของจริงอ่ะพูดยากมากพอพูดทีนึงเนี่ยแบบแฟนคลับหรือว่าคนดูทุกคนอ่ะคงจะแบบตกใจมากว่าหมอกิจเขาพูดคำนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ครับ
ปากยากแต่ใจไม่ยาก
อะไรนะครับ
ปากยากแต่ใจไม่ยาก
ใช่ใจไม่ยากหรอก
ใจไม่ยาก
เราใจง่าย
อ่า
เออ
อ่า
เออ
ครับ
เอาฝากเลยแล้วกันค่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าโอเคครับ ก็ฝากนะครับผมพี่ๆทุกคนนะครับผมฝาก Gen Y The Series Season สอง นี้ด้วยนะครับผมทางช่อง สาม กด สามสิบสาม นะครับผมแล้วก็ดูออนไลน์แบบ uncut นะครับผมผ่านทาง iQIYI หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ คิว ดอท คอม นะครับวันแรกวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับเวลา ห้าทุ่ม แล้วก็ที่ iQIYI เวลา ห้าทุ่มยี่สิบ นาทีนะครับฝากด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ